โอเค สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ เราจะมาทำ command เกม Minecraft กันนะครับ ในหัวข้อที่ว่าท่านผู้ชมรู้จักบอสในเกม Minecraft ไหมครับ บอสในเกม Minecraft ก็จะมีอย่างเช่น Wither Boss หรือ Ender Dragon นะครับ ทีเนี้ยซึ่งในเกมเนี้ยมันจะมีบอสหลักๆอยู่แค่สองตัวนะครับ ซึ่งบางที หลายๆคนก็อยากจะทำบอสเป็นของตัวเองนะครับ แต่ รู้สึกว่าทำมาแล้วมันจะไม่ค่อย มีกิมมิค หรือไม่ค่อยมี อะไรตามที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ นี่ครับ อย่างบอส Wither เห็นไหมครับว่าจะมีหลอดเลือดบอกอยู่ข้างบนนะครับ ว่าเออ ตรงนี้คือหลอดเลือดนะ แล้วเวลาเราไปตีมันก็จะลดลดตามที่ นี่ครับมันก็จะลดตามเลือดมันที่ลดนะครับ อย่างนี้ นะซึ่งทีเนี้ยเราอยากจะแบบว่าเออเราอยากจะสร้างบอสของตัวเองเราอยากให้มันมีหลอดเลือดแบบเมื่อกี้ด้วยทำยังไง วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราก็จะ ทำการสร้างบอสของเรามาก่อนนะ เป็นมอนอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้ เจ้าตัวนี้คือ The Dark Knight นะครับ เป็น อัศวินที่มีพลังชีวิต สองร้อยห้าสิบ แล้วก็มี พลังโจมตีอยู่ที่ สี่สิบ กว่าๆนะครับ เกือบ ห้าสิบ ได้เลย ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่มีพลังชีวิตบอกอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ โอเค เราจะมาทำให้เขามีพลังชีวิตกันด้วย คำสั่ง boss bar นะครับ เขียนเลยครับ boss bar add เราจะใส่ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ตรงนี้ก็คือ boss health นะครับก็คือพลังชีวิต จริงๆ ไอ ดี เราจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะ ใส่กันเองเลยนะครับ แต่อันนี้ผมขอตั้ง boss health เนาะเพื่อเพื่อความจำง่าย ส่วนต่อไปชื่อนะครับ ชื่อให้เราใส่เครื่องหมายนะครับ จะใส่ไอ้เครื่องหมายอะไรอย่างเงี้ย สองอันนะครับแบบนี้ ซึ่งชื่อเนี่ยเราจะต้องเขียนใน เขียนในวงวงนี้นะ เขียนในนี้เท่านั้น ในตัวสีเหลืองเนี่ย ซึ่งชื่อเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อที่จะแสดงอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะใช้ ชื่อเลย ไหนโชว์ เนี่ยทีนี้เราก็จะได้เป็น Boss Bar The Dark Knight มาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำให้มันโชว์ด้านบนนะครับ Boss Bar Set Boss Health เอาที่ Visible ก่อนนะครับ True อ๋อยังครับ เรายังไม่ได้เข้า Boss Bar ดีกว่างั้นก็ต้องเป็น bar set health player at a นะครับ เราต้องคือเราต้องให้ เอาตัวเราตัวของเราเนี่ยเข้าไปใน boss bar ก่อนนะครับ ด้วยการ add player เข้าไปแบบนี้ นี่คือ ก็คือเหมือนเอาผู้เล่นเข้าใน boss bar เนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวผู้เล่นที่เราจะเอาเข้านะครับ เราจะเอา add a ที่เป็นทั้งหมด เอาแค่ตัวเราหรือยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับ เห็นไหมครับทีนี้ก็จะมี boss bar บอกอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ เราก็จะต้องใช้คำสั่งต่อนะครับด้วยการ boss bar โอเค คือเราจะใช้อันเนี้ยเป็น เป็นตัวบอกพลังชีวิตของไอ้เจ้าบอสตัวนี้ใช่ไหมครับ งั้นจำนวนของหรือ ค่าของไอ้ boss bar เนี้ยมันก็ต้องเท่ากับจำนวนเลือดของ ตัวบอสนะครับ ด้วยการใช้ boss bar set ไอ ดี ที่เราใช้เมื่อกี้นะครับ max max ก็คือจำนวนเต็มของ boss bar ที่เรา อันนี้อยู่อะ ขอจำนวน ก็คือค่าสูงสุดของ boss bar นี้นะครับ เราจะเซตที่ สองร้อยห้าสิบ โชว์ ทีนี้มันจะเป็นที่ สองร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ เซตจำนวนเต็มไปที่ สองร้อยห้าสิบ ครับ โอเค ทีนี้เราจะมาเซตสีกันครับ สีเอาเป็นสีแดงแล้วกัน อ่า โอเค หลังจากเราได้ boss bar แบบนี้มาแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ เราจะต้อง store ข้อมูลก็คือ เอาข้อมูลพลังชีวิตของไอ้เจ้าบอสตัวเนี้ย มาใส่ให้ใน boss bar ข้างบนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่าพลังชีวิตเนี่ยมันใช้ part อะไรด้วยการ นิ่งๆดิ ด้วยการว่า data get entity ชี้ไปที่มันโชะ ทีนี้ก็จะมีข้อมูลของไอ้บอสตัวนี้บอกมานะครับว่าเออ The Dark Knight has following entity data อะไรต่างๆนานาก็บลาบลาบลาขึ้นมาครับ ให้เราหา part นี้ครับคำว่า health เห็นไหมครับ health นี่คือพลังชีวิตนะครับ พลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่าซึ่งทีนี้เราจะมาใช้ command ต่อนะครับ ด้วย command นี้ นี่ command นี้มันจะเป็นการ execute store นะครับ store ผล ก็คือ store ปริมาณของ ของพลังชีวิตมาเป็นไอ้นี่ครับมาเป็นค่า boss bar ข้างบน ซึ่งในเราซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องแก้ตัวนี้นะครับ ใครก็เดี๋ยวตัว ไอ้ คำสั่งเนี่ยผมจะเอาไว้ที่ ใต้ description นะครับไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป พวกคำสั่งพวกอะไรเงี้ย ตรง boss bar ไอ ดี นี่ก็คือตัว ไอ ดี นะครับที่เราสร้างไปเมื่อกี้ก็คืออันนี้เลย boss health ต่อไป คำสั่งคือเราต้องการเอา พลังชีวิตของ entity ไหน หรือมอนอะไร เพื่อมาเป็นค่าพลังที่จะโชว์ด้านบนนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ อ่าอย่างในที่นี้คือซอมบี้ที่มีชื่อว่า The Dark Knight ใช่ไหมครับ เราก็จะใส่เข้าไปว่า at e type เท่ากับ zombie name เท่ากับ The Dark Knight แล้วก็คำสั่งเนี้ยต้องใส่ limit ด้วยนะครับ นี่ต้องใส่ limit เท่ากับหนึ่งด้วยนะครับ พอมันขึ้นเป็นสีฟ้ากับสีเหลืองนี้เราก็กดโอเคไปเลยครับ กด done จากนั้นเราก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนโหมดเป็น repeating นะครับ แล้วก็ตั้งให้มันทำงานตลอดเวลา โชะนี่ครับ ทีนี้บอสของเราก็สามารถโชว์เลือดอะไรแบบเห็นไหมครับ ลองตีให้ตายดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อบอสตายเลือดมันก็จะหมดไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำบอสในฉบับของผมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอาบอสไปทำเนี่ยก็เชิญเอาไปทำได้ตามในคลิปนี้นะครับทำตามผมในคลิปนี้ก็ได้นะครับอ่ะซึ่งทีนี้เราจะมาสร้างห้องบอสกันแบบเล็กๆดูนะครับ เป็นเชิง boss fight สั้นๆนะครับ โอเค ลองกับสมมุติจะไปทำใน map ของอะไรอย่างนี้นะ ก็ผมใช้ตรงนี้นะเป็นตัว run command อ่าครับนี่คือคำสั่งเสกบอสนะครับนี่คำสั่งเสกบอสแล้วก็ boss bar อันนี้คือคำสั่งเปิดคำสั่งปิดนะครับ นะครับนี่ก็คือระบบเปิดแล้วก็ระบบปิดของมันนะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ปิดการมองเห็นกันนะครับ false ปุ๊บ โอเค ทีนี้เราทำการ เปิด boss fight นะครับ เอ๊ะ ไม่เกิดอะไรขึ้น แป๊บน้ำคนดูเหมือนระบบจะรวนนิดนึง อ๋อ อ๋อ ระบบมันรันครั้งแรกนะ มันก็เลยจะรวน มาเดี๋ยวเรามาลองสู้กันมันดู อุ้ย ตี ตีแรงกว่านะ ตีแรงกว่านะคนดู มาดาบต่อดาบด้วย ดาบต่อขวานด้วยพี่ดาบต่อดาบ ก็ตีไปเรื่อยครับนี่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นระบบพื้นฐานของบอสคร่าวๆนะครับ ว่าเออเราจะทำบอสให้มีพลังชีวิตโชว์ข้างบนจะทำยังไง แล้วก็ถ้าใครจะใส่กิมมิคหรือใส่ความสามารถอะไรของบอสไปเพิ่มกว่านี้ก็เชิญใส่ได้ตามสบายนะครับ จริงๆไอ้พวกนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะ อันนี้ผมทำไว้เป็นระบบแบบเหมือนเอาไว้เปิดปิดระบบเฉยๆทำเหมือนเป็น boss fight เล็กจริงๆอ่ะ ท่านผู้ชมดูแค่ประมาณ สี่ห้า นาทีแรกก็พอแล้ว ไม่ต้องดูข้างหลังก็ได้นะครับ ข้างหลังคืออันนี้คือทำระบบให้มัน advance ขึ้นนะครับ ส่วนข้างหน้านี่คือจริงๆเราจริงๆเนื้อหาคลิปก็มีอยู่แค่ต้นๆคลิปกันนั่นแหละครับ นี่ครับ ก็ระบบพวกนี้มันจะเป็นระบบที่ว่าเอาไว้เปิดบอสนะครับนี่คือระบบ run ว่าให้เสกบอสออกมาแล้วก็โชว์ boss bar ด้านบนนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นระบบที่ว่าเมื่อบอสตายจะทำการปิด boss bar นะครับ โอเคครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปจะเป็นบุญคุณอย่างมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย motherfucker.